คุณเคยเจอคนแบบนี้ไหม คนที่แค่คุยด้วยก็รู้สึกเหมือนได้ปลดล็อกบางอย่างในใจ ทั้งที่เขาไม่ได้พูดอะไรมากเลย แค่ฟัง ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เป็นคนเงียบๆ ไม่ได้ตลก ไม่ได้พูดเก่ง แต่เวลาใครมีเรื่องเครียด มีปัญหา หรืออยากระบายอะไร ทุกคนจะไปหาเขา แล้วก็กลับมาด้วยสีหน้าที่ดีขึ้น เหมือนได้รับพลังอะไรบางอย่าง ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ จนมารู้ทีหลังว่า สิ่งที่เขาทำคือ active listening หรือการฟังอย่างตั้งใจ เป็นทักษะทางจิตวิทยาที่เปลี่ยนผู้ฟังธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ แล้ว active listening มันคืออะไร มันไม่ใช่แค่พยักหน้าหงึกๆ แล้วแกล้งฟังไปเรื่อย แต่มันคือการฟังด้วยใจไม่ใช่แค่หู คือการอยู่กับคนตรงหน้า100%โดยไม่รีบตัดสิน ไม่แทรก ไม่รีบสรุปให้